อื้อซ่า เปิดทรัพย์สินนายกแป้นหาดใหญ่ พบร้อยล้านที่ดินเพียบ เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่จับตามองของสังคมก็ว่าได้สำหรับนายณรงค์พร ณ พัทลุง หรือนายกแป้น นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ซึ่งเพิ่งเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุด สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช ได้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของเจ้าตัวและคู่สมรส เผยให้เห็นสถานะความมั่งคั่งที่สะดุดตาอย่างยิ่ง ตามเอกสารที่ยื่นต่อปปช นายณรงค์พรและภรรยา นางชมัยพร ณ พัทลุง มีทรัพย์สินรวมกัน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท โดยแบ่งเป็นทรัพย์สินในชื่อของนายณรงค์พร ห้าสิบเก้าจุดแปด ล้านบาท และของคู่สมรส เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านบาท ขณะที่มีหนี้สินรวมเพียง สี่จุดสองเก้า ล้านบาทเท่านั้น ในส่วนของทรัพย์สินของนายณรงค์พร ระบุว่ามีเงินฝากธนาคารประมาณ หกจุดสาม ล้านบาท เงินลงทุน แปด ล้านบาท เงินให้กู้ยืมจำนวน แปด รายการ รวมมูลค่า สิบแปดจุดห้า ล้านบาท พร้อมทั้งยังถือครองที่ดิน สิบสี่ แปลงในจังหวัดสตูลและสงขลา มูลค่ารวม สี่จุดแปดเจ็ด ล้านบาท อีกทั้งโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง สี่ หลัง ในจังหวัดสงขลา มูลค่ารวมกว่า สิบหก ล้านบาท นอกจากนี้ นายกแป้นมีรถยนต์ สาม คัน รถจักรยานยนต์ สอง คัน รวมมูลค่า สองจุดหกห้า ล้านบาท รวมทั้งยังแจ้งทรัพย์สินประเภทเครื่องประดับและของมีค่าประมาณ สาม ล้านบาท และมีรายได้ต่อปีจากเงินบำนาญ เงินเดือน ค่าเช่าและดอกเบี้ย รวมกว่า หกจุดเก้า ล้านบาท ด้านภรรยานายกแป้น นางชมัยพรมีทรัพย์สินมากกว่าสามี โดยมีจุดเด่นคือ ที่ดินจำนวนถึง สามสิบเจ็ด แปลง กระจายอยู่ในจังหวัดสงขลา นครศรีธรรมราชและภูเก็ต รวมมูลค่าสูงถึง สามสิบแปด ล้านบาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง ห้า แห่ง มูลค่า สิบสอง ล้านบาท รายการเงินให้กู้ยืมมากถึง เจ็ดสิบเอ็ด รายการ รวมมูลค่า สิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท โดยเป็นยอดกู้ย่อยตั้งแต่หลักพัน ไปจนถึงหลักล้านบาท นอกจากทรัพย์สินส่วนตัวแล้ว ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ายังระบุว่านายณรงค์พรมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจในเครือญาติ โดยถือหุ้นส่วนน้อยในบริษัทณพัทลุงอันดามัน จำกัดประกอบธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มในจังหวัดภูเก็ต และบริษัท Pink Lady Club ธุรกิจร้านอาหารชื่อดัง ซึ่งมีบิดาของนายณรงค์พรเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ อย่างไรก็ตาม นับว่าการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินครั้งนี้ทำให้นายกแป้นกลายเป็นหนึ่งในผู้นำท้องถิ่นที่ถูกจับตามองมากที่สุดในภาคใต้ ทั้งในแง่ความมั่งคั่ง และการบริหารจัดการเมืองหาดใหญ่ ซึ่งเผชิญทั้งโจทย์ใหญ่ด้านเศรษฐกิจ